สวัสดีครับ ตอนนี้เรามา ดู แตงกวากันนะครับ ตอนนี้เราได้ร้อยเชือก ครบหมดแล้วนะครับ ทั้งสองแปลง ตอนนี้แตงเราก็ได้ 22 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ร้อยเชือกไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งสองแปลง ครับ ร้อยเป็นตะข่ายนะครับ เสร็จเรียบร้อย แตงเราก็กำลังสวยงาม ยาวไปถึงข้างในนะครับ ตะข่ายเรานะครับ ได้ทำไปหมดแล้ว ก็ร้อยตามระยะช่องเลยนะครับ 30 เซน ของตาข่ายนะครับ ยาวไปถึงข้างในเลยนะครับ วันนี้ก็ ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนไข่ โดยการฉีดพ่นนะครับ ตอนนี้แตงเรากำลังสวยงาม เริ่มจะขึ้นตะข่ายแล้ว ตะข่ายเรา ใช้เชือกเล็กมากนะครับ มองไม่ค่อยเห็น แตงเราก็เริ่ม แทงยอด ขึ้นแล้วนะครับ บางต้นก็กำลังจะจับ กำลังสวยงามมากเลย โดยการให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนไข่นะครับ มีแปลงที่สองนะครับ คู่กัน ตะข่ายเราก็ทำเองนะครับ โดยการถัก ครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกรอบนะครับ